สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับแอดจะพาทุกท่านมาพูดคุยหลังเกมกันนะครับในนัดที่ทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติลาวไป3-0นะครับซึ่งบอกตรงๆว่ารูปเกมก็ไม่ได้เหนือกว่าแบบชัดเจนนะครับเกมวันนี้นะครับโค้ชโย่งไม่สามารถใช้งานวันชาติชูสงนะครับกองหลังและเบนจามินเดวิดตัวรุกจอมผิวที่มีอาการบาดเจ็บจากนัดเปิดสนามทำให้ปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับส่งอันโตนิโอแสนใจรักยืนเซนเตอร์คู่กับโจนาธานเข็มดีและให้ตะวันโคตรสุโพปั้นเกมรุกแทนเบนจามินในขณะที่โอเว่นชาลีโบพิษแนวรับจากสโมสรแซงทุยดองยังคงนั่งเป็นสำรองอีกเกมนะครับส่วนสปป.ลาวเองที่มีเฮดโค้ชเป็นชาวสิงคโปร์คุมทัพไม่มีปัญหาในการจัดทีมนะครับโดยมีบุญพระจันทร์บุญกองกองกลางกัปตันทีมและโจนี่แหวนประเสริฐกองหน้าตัวเก่งลงนำทัพนะครับ มาพูดถึงในเกมกันเลยดีกว่านะครับโดยเริ่มเกมมาครึ่งแรกเป็นทีมชาติลาวนะครับที่เพสสูงถึงแดนบนทำให้ไทยในช่วงนั้นต่อเกมกันไม่ถนัดตั้งแต่เริ่มเกมเลยคือถ้าใครดูจะเห็นว่าทีมชาติลาวเล่นดีมากในช่วง10นาทีแรกนะครับแต่ลาวเองก็ยังไม่เด็ดขาดนะครับก็มีจังหวะยิงบ้างเป็นบางจังหวะแต่ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากนะครับและเมื่อผ่าน10นาทีแรกในนาทีที่13ไทยก็เกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับเมื่อกองหลังของลาวส่งบอลคืนหลังไม่ดีโดนจักริดพาลพล วิ่งฉกบอลไปได้แล้วกระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูลาวที่ออกมาเร็วนะครับแต่บอลก็ไม่ตรงกรอบนะครับจังหวะนั้นน่าได้ประตูมากๆนะครับถ้าใครดูจังหวะนั้นแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับและถัดมาในนาทีที่15นะครับไทยก็เกือบได้ประตูอีกครั้งนะครับเมื่อสกุลชัยแสงโทโพเบียดเอาชนะกองหลังลาวได้ในกรอบเขตโทษและมีจังหวะเดียวๆกับผู้รักษาประตูยิงแบบคลาสสิกแล้วครับยิงแบบกระดกข้ามหัวผู้รักษาประตูไปได้แล้วแต่ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นกองหลังลาวที่วิ่งตามมาสกัดบอลได้อีกนะครับ ก็ชวดได้ประตูถึง2ครั้งนะครับทีมชาติไทย คือเกมนี้แปลกนะครับคือโค้ชโย่งเองเปลี่ยนตัวเร็วมากนะครับคือแก้เกมเร็วมากแก้เกมในนาทีที่34นะครับโดยเปลี่ยนพงษ์ลวิทย์จันทวงศ์กับตะวันโคตรสุโพแล้วส่งอิฟานดอเลาะและธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาเล่นแทนนะครับ คือผมเองก็แปลกใจนะครับว่าโค้ชโย่งแก้เกมเร็วแต่ถามว่าถูกไหมที่โค้ชโย่งแก้เกมเร็วแบบนี้ก็แอดว่าก็ถูกนะครับเพราะว่าในตอนนั้นทีมชาติไทยไม่เหนือกว่าเลยนะครับแต่เปลี่ยนมาก็ยังไม่เหนือกว่านะครับคือทีมชาติลาวเล่นดีมากนัดนี้ต้องชมทีมชาติลาวด้วยนะครับ แต่ก็ผ่านมาอีกประมาณ10นาทีทีมชาติไทยเองก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับจากจังหวะที่กรวิทย์ทศาได้บอลในกรอบเขตโทษและผู้เล่นของลาวเองก็มาทำฟาวล์นะครับทำให้จังหวะนั้นผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษนะครับและเป็นธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรรับหน้าที่สังหารเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำของทีมชาติไทยในนาทีที่40นะครับต่อมาช่วงทดเวลานะครับลาวก็มาได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษฝั่งซ้ายโดยอนุสรณ์ชัยปัญญายิงด้วยเท้าซ้ายนะครับบอลน่ากลัวมากเกือบจะมุดสามเหลี่ยมด้วยซ้ำแต่เกียรติพลอุดมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยยังพุ่งปัดออกหลังไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำให้หมดครึ่งแรกไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับทีมชาติไทยก็ยังขึ้นนำทีมชาติลาวอยู่1-0นะครับ ครึ่งหลังมาไทยก็เหมือนเปลี่ยนแท็กติกนะครับก็จะเซตบอลกันแดนหลังมากขึ้นนะครับเพื่อให้ทีมชาติลาวขึ้นมาไล่แล้วก็จะทำให้มีช่องว่างในพื้นที่แดนบนมากขึ้นนะครับโดยเกมในครึ่งหลังก็เป็นทีมชาติไทยที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าทีมชาติลาวเองเป็นทีมที่ชื่อชั้นนักเตะเหมือนคนละคลาสกันกับทีมชาติไทยนะครับการที่จะมาเล่นเกมรุกสู้กันมันยากนะครับ ก็เริ่มครึ่งหลังมาเป็นทีมชาติไทยที่เริ่มคุมเกมได้ดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าพับสนามบุกกันเลยจนมาถึงนาทีที่ 58 นะครับแฟนบอลไทยก็ได้เฮอีกครั้งเมื่อจักริดพาละพลได้บอลในกรอบเขตโทษล็อกหลบผู้เล่นลาวก่อนปั่นโค้งๆด้วยเท้าซ้ายบอลก็เหมือนไม่อันตรายนะครับแต่เหมือนผู้รักษาประตูเองก็ไม่เห็นทำให้บอลพุ่งเข้าไปเสาไกลอย่างสวยงามนะครับเป็นผลให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ2-0นะครับและประตูนี้ก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวในทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับจักริดพาละพล หลังเสียประตูที่2นะครับทีมชาติลาวก็เริ่มทำเกมบุกจนทำให้ผู้เล่นไทยก็ต้องตัดเกมในหลายๆจังหวะนะครับเข้าสู่นาทีที่ 70 นะครับไทยเสียฟาวล์นอกกรอบเขตโทษพุทธวงศ์สังวิไลรับหน้าที่ยิงฟรีคิกให้ทางสปป.ลาวแต่เจ้าตัวก็ยิงบอลโด่งทำให้เกียรติพลอุดมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยพุ่งรับบอลได้แบบสบายๆเลยนะครับถัดมานาทีที่ 77 นะครับทีมชาติลาวเกือบได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากทิพจันทร์คำใบอ่อนที่โยนบอลให้กับกีดาวรสุวรรณีได้มีโอกาสพุ่งโหม่งแต่บอลก็ไม่เต็มหัวนะครับทำให้บอลออกหลังไปอย่างน่าเสียดายในจังหวะนั้นนะครับส่วนในเวลาต่อมาก็ยังคงเป็นทีมชาติไทยที่คุมเกมได้เกือบทั้งหมดซึ่งทางโค้ชโย่งเองก็ปรับเปลี่ยนผู้เล่นอีกครั้งนะครับโดยเอาสกุลชัยแสงโทโพออกและส่งสัมพันธ์เกษีลงเล่นแทนนะครับและประตูที่3ก็มานะครับในช่วงนาทีที่ 90+2 นะครับโดยกรวิทย์ ทาสาที่แตะหลบผู้เล่นของลาวถึง2คนนะครับในจังหวะนั้นสวยงามมากนะครับและก็ยิงยัดแบบจ่อๆเสาแรกนะครับแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปแบบต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับทำให้ทีมชาติไทยออกนำทีมชาติลาว3-0หลังจากนั้นก็ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับจบเกมทีมชาติไทยก็เอาชนะทีมสปป.ลาวไปได้3-0ส่งผลให้ทีมไทยมีเพิ่มเป็น4คะแนนจาก2นัดรั้งอันดับ2ของกลุ่ม J และก็รับเงินอัดฉีดจากมาดามแป้งไป1ล้านบาทซึ่งเกมนี้แอดเองก็ยกให้เด่นๆเลยก็คือธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรที่คุมจังหวะคุมเกมแดนกลางได้ค่อนข้างดีนะครับคือธนวัฒน์เป็นคนที่เชื่อมบอลได้ดีนะครับก็คือคุมจังหวะในเกมได้แบบหมดจดนะครับธนวัฒน์คือมีจังหวะเร็วมีจังหวะช้าแล้วก็มีจังหวะลูกโยนอีกคนนะครับที่แอดคิดว่าเล่นดีอีกหนึ่งคนก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับคือเกมนี้โจนาธานผ่านยากมากๆนะครับในการเล่นเกมรับยิ่งจังหวะโยนยาวมาโจนาธานเก็บได้หมดเกือบทุกลูกนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 31 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับซึ่งนัดสุดท้ายเองก็จะเป็นนัดชี้ชะตาแล้วนะครับว่าจะได้เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายไหมก็ไม่น่าจะเป็นงานยากสักเท่าไหร่นะแอดว่าแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ และแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคุยหลังเกมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ